สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามโรงเรียนอนุบาลเลยนะครับวันนี้มาพบกับครูบอลอีกแล้วนะครับในรายวิชาพละศึกษานะครับวันนี้ครูจะมาสอนในหน่วยการเรียนรู้ที่เจ็ดนะครับ มีชื่อหน่วยว่าการสร้างเสริมและทดสอบสมรรถภาพทางกายเพื่อสุขภาพนะครับ ในหน่วยการเรียนรู้นี้นะครับจะมีอยู่สามเรื่องนะครับที่เราต้องเรียนนะครับก็คือเรื่องที่หนึ่งนะครับองค์ประกอบของสมรรถภาพทางกายเพื่อสุขภาพนะครับเราจะไปเรียนรู้นะครับว่าองค์ประกอบของ สมรรถภาพทางกายเพื่อสุขภาพเนี่ย มีอะไรบ้างนะครับหัวข้อที่สองนะครับการทดสอบสมรรถภาพทางกายเพื่อสุขภาพนะครับ เราจะไปดูวิธีการทดสอบของ แต่ละอย่างนะครับว่ามีวิธีการทดสอบยังไงนะครับ ในหัวข้อที่สาม วิธีสร้างเสริมสมรรถภาพทางกายเพื่อสุขภาพนะครับเราจะมีวิธี สร้างเสริมสมรรถภาพของเราเนี่ยยังไงนะครับ โดยใน หน่วยการเรียนรู้นี้นะครับจะมีตัวชี้วัดอยู่หนึ่งตัวก็คือนะครับนักเรียนสามารถสร้างเสริมสมรรถภาพทางกาย ภายใต้คำแนะนำนะครับภายใต้คำแนะนำก็คือภายใต้การสอนการแนะนำของคุณครูที่จะสอนผ่านวิดีโอต่อไปนี้นะครับเดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนนะครับไปศึกษาเนื้อหาจากวิดีโอต่อไปนี้ครับไปชมกันเลยครับ
วันนี้เราจะมาพบกันในหน่วยการเรียนรู้ที่เจ็ดเรื่อง การสร้างเสริมและทดสอบสมรรถภาพทางกายเพื่อสุขภาพ ครับในหน่วยการเรียนรู้นี้นั้นเราจะเรียนกันทั้งหมดสามหัวข้อนะครับ ก็คือ หนึ่ง องค์ประกอบของสมรรถภาพทางกายเพื่อสุขภาพ สอง การทดสอบสมรรถภาพทางกายเพื่อสุขภาพ และก็ สาม วิธีการสร้างเสริมสมรรถภาพทางกายเพื่อสุขภาพ ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าในแต่ละหัวข้อนั้นมีความหมายอย่างไรและมีวิธีการปฏิบัติอย่างไรนะครับ เริ่มต้นด้วยหัวข้อที่หนึ่ง เรื่ององค์ประกอบของสมรรถภาพทางกายเพื่อสุขภาพ สมรรถภาพทางกายหมายถึง สภาพความสามารถและความพร้อมในการออกแรงปฏิบัติกิจกรรม หรือทำงานต่างๆได้ โดยไม่เหนื่อยง่ายและทำได้นานตามความต้องการ ครับ สรุปก็คือ ถ้าเรามีสมรรถภาพทางกายที่ดีนั้น เวลาเราจะทำกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่ เราจะสามารถทำได้นานนะครับ โดยไม่เหนื่อย หรือว่าเหนื่อยช้านะครับ องค์ประกอบของร่างกายหมายถึง สัดส่วนปริมาณไขมันในร่างกายกับมวลร่างกายที่ปราศจากไขมัน โดยการวัดออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ไขมัน ด้วยเครื่อง ภาษาอังกฤษเราก็จะเรียกว่า fat นะครับ คำว่าไขมันในภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า fat นะครับ ต่อไป สอง ความอดทนของระบบหายใจและระบบไหลเวียนโลหิตหมายถึง ความอดทนของระบบปอดและหัวใจ ต่อการปฏิบัติกิจกรรมหนักได้ติดต่อกันเป็นเวลานานนะครับ ระบบไหลเวียนโลหิตก็คือ ได้แก่ครับ หัวใจ ปอด อวัยวะที่ครูขีดเส้นใต้ก็คือเป็นองค์ประกอบของระบบไหลเวียนโลหิตนะครับ และก็ระบบหายใจด้วย จริงๆก็จะมีหลายอวัยวะเพิ่มเติมนอกเหนือจากปอดและหัวใจนะครับ เช่นเลือด หลอดเลือด หลอดลม เป็นต้นนะครับ ต่อไป สาม ความอ่อนตัว หมายถึง ความสามารถของร่างกายในการเคลื่อนไหวกล้ามเนื้อให้มีความยืดหยุ่น เพื่อปฏิบัติกิจกรรมหรือทำงานด้วยท่าต่างๆได้อย่างกลมกลืน ถ้านักเรียนคนไหนมีความอ่อนตัวที่ดีนะครับ นักเรียนจะสังเกตได้ว่าเวลานักเรียนจะยืดหรือเหยียดกล้ามเนื้อก็ตาม นักเรียนจะสามารถทำได้ ค่อนข้างเยอะนะครับ เช่น เราจะเอื้อมมือไปหยิบของ เราก็สามารถเอื้อมไปหยิบได้โดยที่เราไม่ต้องลุกจากที่ หรือจะเป็นท่าบริหารร่างกาย เช่น ถ้านักเรียนยืนตรงใช่ไหมครับ ถ้านักเรียนยืนตรงและนักเรียนก้มตัวเอามือไปแตะปลายเท้า โดยที่เข่าของนักเรียนไม่งอได้ ก็แสดงว่านักเรียนนั้นมีความอ่อนตัวค่อนข้างดีนะครับ นักเรียนลอง ลองทำดูได้นะ ถ้าบริหารร่างกายยืนตรงนะครับ ยืนตรง ก้มตัวเอา เอา ปลายนิ้วมือนะครับ ไปแตะกับปลายเท้า ถ้านักเรียนทำได้แสดงว่านักเรียนมีความอ่อนตัวที่ดี ต่อไปข้อที่สี่ ความอดทนของกล้ามเนื้อ หมายถึง ความสามารถของกล้ามเนื้อที่ประกอบกิจกรรมซ้ำๆได้เป็นเวลานาน เช่นหากสมมุตินักเรียนอยู่ที่บ้านนักเรียนช่วยคุณพ่อคุณแม่ยกของนะครับ ช่วยคุณพ่อคุณแม่ยกของนักเรียนก็จะสามารถยกได้ จำนวนหลายรอบหรือยกได้เป็นระยะเวลานานๆ โดยที่ไม่รู้สึกเหนื่อยล้านั่นเองนะครับ ต่อไป ห้า ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ หมายถึง ความสามารถของกล้ามเนื้อที่ออกแรงกระทำต่อวัตถุ โดยการยก ดึง ดัน เคลื่อนย้ายสิ่งของ ก็นักเรียนคนใดที่มีความแข็งแรงของกล้ามเนื้อที่ดีนะครับ นักเรียนจะสังเกตได้ว่านักเรียนนั้นจะสามารถยก ยกของที่มีน้ำหนักมากได้ หรือว่าดัน ดันสิ่งของที่มีน้ำหนักมากๆให้เคลื่อนได้นะครับ หรืออีกตัวอย่างหนึ่งที่เรา ชอบทำกันประจำในเวลาเรียนนะครับ ก็คืออะไรครับ การยกลังนมใช่ไหม สังเกตได้ว่าบางคนจะสามารถยกลังนมคนเดียวก็ได้ แต่บางคนจะต้องยก สองคนกับเพื่อนจึงจะยกได้ใช่ไหมครับ ครับ นั่นจะเรียกว่า ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนะครับ ทั้งหมด ห้า ข้อที่ครูกล่าวมานั้น ก็จะเป็นองค์ประกอบนะครับ เป็นองค์ประกอบของคำว่าสมรรถภาพทางร่างกาย สมรรถภาพทางร่างกายนะ อย่างที่หนึ่ง องค์ประกอบของร่างกาย สอง ความอดทนของระบบหายใจและระบบไหลเวียนโลหิต สาม ความอ่อนตัว แล้วก็ สี่ ความอดทนของกล้ามเนื้อ แล้วก็สุดท้ายคือความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ นี่คือองค์ประกอบของคำว่าสมรรถภาพทางกายนะครับ หากนักเรียนคนใด อยากขึ้นชื่อว่ามีสมรรถภาพทางกายที่ดีก็ เวลาที่นักเรียนว่างๆนะครับ ก็ให้นักเรียนออกกำลังกาย รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ แล้วก็อย่าลืมพักผ่อนให้เพียงพออย่างน้อย แปด ชั่วโมงต่อวันนะครับ หากเราปฏิบัติได้ดังนี้ นักเรียนก็จะ มีสมรรถภาพทางกายที่ดีนะครับ สามารถ ปฏิบัติกิจกรรมต่างๆได้อย่างเต็มความสามารถ นั่นเองนะครับ หัวข้อการทดสอบสมรรถภาพทางกายเพื่อสุขภาพ โอเค เรามาดูกันว่าการทดสอบสมรรถภาพนั้นได้แก่อะไรบ้างและมีเกณฑ์การประเมินผลอย่างไรนะครับ การทดสอบสมรรถภาพทางกาย เป็นกิจกรรมที่ปฏิบัติเพื่อตรวจสอบความสมบูรณ์ หรือข้อบกพร่องของร่างกายในการทำกิจกรรม หรือการทำงานต่างๆ ดังนี้ กิจกรรมที่ใช้ทดสอบสมรรถภาพทางกายอย่างที่หนึ่งได้แก่ การเดินหรือการวิ่งนะครับ การเดินหรือการวิ่งทำเพื่อวัดความสามารถในการทำงานของระบบหายใจและระบบไหลเวียนโลหิต ครับก็กิจกรรมทดสอบสมรรถภาพทางกาย นักเรียนทุกคนจะได้เจอในคาบพละศึกษานะครับ ถ้าเราสามารถมาเรียนได้ตามปกติเมื่อไหร่เราก็ได้จะปฏิบัติกิจกรรมดังนี้นะครับ ก็อย่างที่หนึ่งได้แก่การเดินหรือการวิ่ง เราไปดูกันว่าการเดินหรือการวิ่งนั้นใช้วิธีการปฏิบัติอย่างไรนะครับ วิธีการปฏิบัตินะครับ ให้เดินหรือวิ่งรอบสนาม หรือพื้นที่ราบเรียบให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ระยะทาง หนึ่งพันสองร้อย เมตร นักเรียนทุกคนน่าจะทำเป็นกันอยู่แล้วนะครับ เดินหรือว่าวิ่งนั่นเอง เรามาดูเกณฑ์ที่ใช้ให้คะแนนกันนะครับ ระหว่างเพศหญิงและเพศชาย นี่นะครับ เพศชายจะอยู่ทางด้านตารางสีฟ้า ส่วนเพศหญิงจะอยู่ในด้านตารางสีเหลืองนะครับ อ่า อย่างแรกดูข้อกำหนดก่อน การเดินหรือวิ่งจะบันทึกเวลาเป็นนาทีนะครับ เป็นนาทีนะ หนึ่งพันสองร้อย เมตร ดูว่าเราใช้เวลาทั้งหมดกี่นาทีนะครับ ต่อมามาดูช่องแรกของตาราง ช่องแรกของตารางนั้นจะเป็นในเรื่องของอายุ เราอยู่ในระดับชั้นป สาม ใช่ไหมครับ เราก็เฉลี่ยว่าอายุ เก้า ปีนะ อ่า เก้า ปี เราดูที่ช่อง เก้า ปีนะครับ ที่ครูวงไว้ จะมีเกณฑ์การให้คะแนนทั้งหมด ห้า เกณฑ์นะครับ คือดีมาก ดี ปานกลาง ต่ำ และก็ต่ำมาก อ่า นักเรียนดูว่าถ้านักเรียนอยากได้คะแนนที่อยู่ในเกณฑ์ดีมาก นักเรียนต้องทำเวลาได้เท่าไหร่ครับ อ่า หก นาที สิบเอ็ด วินาทีลงมา หรือว่าใช้เวลาในการวิ่ง หนึ่งพันสองร้อย เมตร ไม่เกิน หก นาที สิบเอ็ด วินาทีนั่นเองนะครับ ถ้าใครเกิน หก นาที สิบเอ็ด วินาทีก็จะได้คะแนนลดต่ำลงมานะครับ อ่า ต่อมาส่วนในเพศหญิงนะครับ เพศหญิง ถ้าอยากได้คะแนนที่อยู่ในเกณฑ์ดีมาก นักเรียนต้องทำคะแนน เอ้ย ขออภัยนะครับ ต้องทำเวลาให้ได้น้อยกว่า เจ็ดนาทีสองวินาทีนะครับ และหากสมมุติว่านักเรียนใช้เวลาเกิน เจ็ดนาทีสองวินาที แต่ว่าไม่เกิน เก้านาทีสองวินาที นักเรียนก็จะได้คะแนนอยู่ในเกณฑ์ดีนั่นเองนะครับ อ่า นักเรียนดูเป็นนะ ถ้านักเรียนใช้เวลาระหว่าง เก้านาทีสามวินาทีถึง สิบเอ็ดนาทีสี่สิบสามวินาที นักเรียนก็จะได้คะแนน ปานกลางนะครับ อ่า นักเรียนพอเข้าใจนะ ถ้านักเรียนใช้เวลาในการวิ่ง ได้เท่าไหร่ นักเรียนก็มาดูว่าอยู่ในเกณฑ์ไหนนะครับ นี่ที่ครูวงไว้คือ เกณฑ์นาทีที่จะได้คะแนน ต่อไปเราไปดูกิจกรรมที่สองกันที่ใช้ในการทดสอบสมรรถภาพทางร่างกายนะครับ ได้แก่การ นั่งงอตัวไปข้างหน้า นั่งงอตัวไปข้างหน้าทำเพื่อ วัดความอ่อนตัวของร่างกาย วิธีปฏิบัติก็คือ นั่งเหยียดขาทั้งสองข้างให้เข่าเหยียดตรง ก้มตัวเหยียดแขนให้มือทั้งสองเลยฝ่าเท้าออกไปให้ได้มากที่สุด ทดสอบสองครั้ง เลือกครั้งที่ดีที่สุดบันทึกผล ก็คือจะให้นักเรียนทำทั้งหมดสองครั้งนะครับ แล้วก็ครูจะให้คะแนนในครั้งที่นักเรียนทำได้ดีที่สุดนั่นเอง นักเรียนน่าจะเคยทำกันมาแล้วนะครับ คุ้นๆไหม ดูจากรูปภาพ ครับ ก็ วิธีการปฏิบัติก็จะนั่งในลักษณะนี้นะครับ ขาเหยียดตรง ไม่งอเข่านะ ไม่งอเข่า ขาเหยียดตรง ก้มตัวเอามือ เอื้อมไป แตะ บริเวณเครื่องมือวัด บริเวณนี้นะครับ ก้มตัวให้ได้มากที่สุด อันนี้หน่วยวัดก็จะเป็นเซนติเมตรนะ ยิ่งถ้านักเรียนคนไหนสามารถทำไปได้ไกลที่สุด ก็จะได้คะแนนเยอะ ตามระยะที่เอื้อมไปแตะได้นะครับ ยิ่งไกลเท่าไหร่ยิ่งได้คะแนนเยอะนั่นเอง เราไปดูเกณฑ์การประเมินผลกันว่าถ้าทำได้ระยะนี้เราจะได้คะแนนเท่าไหร่ ครับ เกณฑ์การประเมินผลให้วัดระยะห่างของปลายนิ้วกลางกับฝ่าเท้า ถ้ามือเลยฝ่าเท้าให้วัดระยะที่ปลายนิ้วกลางเลยฝ่าเท้าออกไป ครับ ก็เหมือนตารางเมื่อสักครู่นะ ดูที่อายุเราอายุเฉลี่ยว่าเราอายุ เก้า ปีนะครับ อ่า โอเค มีเกณฑ์การให้คะแนนทั้งหมด ห้า เกณฑ์ คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า บันทึกผลเป็นเซนติเมตรนะครับ ถ้านักเรียนอยากได้คะแนนที่อยู่ในเกณฑ์ดีมาก นักเรียนต้องทำให้ได้ระยะเท่าไหร่ครับ ดูเกณฑ์ดีมากอยู่ตรงนี้ ถ้าอยากได้เกณฑ์ดีมาก นักเรียนก็ต้องทำให้ได้ระยะ สิบสอง ขึ้นไป สิบสอง คืออะไรครับ สิบสอง ก็คือ สิบสอง เซนติเมตรนั่นเอง สิบสอง เซนติเมตรขึ้นไปนะครับ จะได้คะแนนอยู่ในเกณฑ์ดีมาก ส่วนของผู้หญิงก็จะอยู่ที่ สิบเอ็ด เซนติเมตรขึ้นไปนะครับ ถ้าอยากได้เกณฑ์ดีมาก อ่านี่ เกณฑ์ของผู้หญิง ถ้าได้ สิบเอ็ด เซนติเมตรขึ้นไป จะอยู่ในเกณฑ์ดีมากนะครับ ถ้าสมมุติว่าได้ ห้าถึงเจ็ด เซนติเมตร จะได้คะแนนอยู่ในเกณฑ์อะไรครับ ห้าถึงเจ็ด เซนติเมตร คะแนนอยู่ในเกณฑ์ปานกลางนั่นเอง ครับ ต่อไปเราไปดูกิจกรรมที่สาม นะ ได้แก่การลุกนั่งนะครับ การลุกนั่งเพื่อวัดความแข็งแรงและความอดทนของกล้ามเนื้อท้อง นักเรียนหลายๆคนน่าจะเคยทำกันนะครับ การลุกนั่งนะ ดูตามรูปภาพเลยนี่ในลักษณะนี้นะครับ วิธีการปฏิบัติก็คือไขว้แขวนไขว้แขนไว้บริเวณหน้าอกนะครับ ชันเข่าขึ้น ส้นเท้าห่างจากสะโพก พอประมาณนะครับ โดยถ้าเริ่มนักเรียนต้องเริ่มจากการนอนนะครับ นอนให้หลังสัมผัสกับเบาะในลักษณะนี้ จากนั้นก็ดึงตัวขึ้นมาให้ข้อศอกนักเรียนเห็นไหมครับ นักเรียนเห็นข้อศอกไหม ให้ข้อศอกนั้นสัมผัสกับบริเวณต้นขา ถ้าข้อศอกไม่สัมผัสบริเวณต้นขาครูจะไม่นับคะแนนให้นะครับ เมื่อข้อศอกสัมผัสบริเวณต้นขาเสร็จแล้วก็ให้ทิ้งตัวลงนอนเหมือนเดิมในลักษณะของท่าเริ่ม จับเวลาในการทำหนึ่งนาทีนะครับ นักเรียนต้องทำให้ได้มากที่สุด ในระยะเวลาหนึ่งนาที โอเค เราไปดูเกณฑ์การประเมินผลกันนะครับ ที่ครูบอกไปเมื่อสักครู่นับจำนวนครั้งที่ข้อศอก แตะบริเวณต้นขาเท่านั้นถ้าคนไหนขึ้นมาแล้วศอกแตะไม่ถึงต้นขาก็จะไม่นับ คะแนนให้นะครับ เหมือนเดิมตารางเพศชายเราก็ดูอายุเราเฉลี่ยอยู่เก้าปีนะครับ เกณฑ์การให้คะแนนก็มีห้าเกณฑ์เหมือนเดิม อ่าเรามาดูว่า ถ้าเราอยากได้เกณฑ์ดีมาก เกณฑ์ดีมากเราต้องทำได้ทั้งหมดกี่ครั้งครับ อ่านักเรียนชายนะถามนักเรียนชายนะ ถ้าอยากได้เกณฑ์ดีมากนักเรียนต้องทำได้ทั้งหมดกี่ครั้งครับ อ่าสี่สิบสองครั้งขึ้นไปนั่นเอง อาจจะสี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหกก็แล้วแต่นะครับให้มากกว่าสี่สิบสองครั้งขึ้นไป หรือถ้าได้สี่สิบสองครั้งพอดีก็จะได้เกณฑ์ดีมากนะครับ แต่ถ้าสมมุตินักเรียนได้สี่สิบเอ็ดครั้งอ่านักเรียนจะอยู่ในเกณฑ์อะไรครับ เกณฑ์ดีนะครับสี่สิบเอ็ดครั้งอยู่ในเกณฑ์ดีนะนี่เห็นไหม สามสิบสองครั้งถึงสี่สิบเอ็ดครั้งจะอยู่ในเกณฑ์ดี ครับสำหรับเกณฑ์ของเพศหญิงถ้าอยากได้คะแนนในเกณฑ์ดีมาก นักเรียนต้องทำให้ได้ เท่าไหร่ครับ ให้ได้สี่สิบครั้งขึ้นไป นะสี่สิบครั้งขึ้นไปป สาม ก็อายุเก้าปีนะครับก็ดู ช่องตารางเก้าปีสี่สิบครั้งขึ้นไปถึงจะได้คะแนนที่อยู่ในเกณฑ์ดีมาก ถ้าสมมุติว่าได้ยี่สิบห้าครั้งถามเพศหญิงนะครับถ้าได้ยี่สิบห้าครั้งนักเรียนจะได้คะแนนที่อยู่ในเกณฑ์อะไรครับ ยี่สิบห้าครั้ง เราก็มาดูว่ายี่สิบห้าครั้งอยู่ในไหนอยู่ในนี้ อันนี้ยี่สิบถึงยี่สิบเก้าครั้งยี่สิบห้าครั้งก็อยู่ระหว่างยี่สิบถึงยี่สิบเก้าใช่ไหม ก็จะได้คะแนนที่อยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะครับ พอเข้าใจนะเรื่องเกณฑ์การให้คะแนน ครับก็ทีนี้เรามาดูประโยชน์ของการทดสอบสมรรถภาพทางทางกายบ้าง ว่ามีประโยชน์อย่างไรนะครับก็จะ ทำให้มีร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง และสามารถปฏิบัติกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวันได้ดีนะครับ ก็จบไปแล้วสำหรับการทดสอบสมรรถภาพทางกายเพื่อสุขภาพนะครับ การทดสอบสมรรถภาพนั้นมีทั้งหมด กี่กิจกรรมครับที่ใช้ปฏิบัติ ทั้งหมดสามกิจกรรมหนึ่งได้แก่การเดินวิ่ง สอง ได้แก่การนั่งงอตัวไปข้างหน้า และก็สามได้แก่การลุกนั่งนะครับ ทั้งสามกิจกรรมนี้ จะใช้ในการ วัดสมรรถภาพ สมรรถภาพทางกายของเรานะครับ ว่าสมรรถภาพทางกายของเรานั้นเป็นอย่างไรอยู่ในเกณฑ์อะไรนั่นเอง ครับครูก็ขอฝากไว้นะหากนักเรียนมีเวลาว่าง นักเรียนก็ สามารถฝึกปฏิบัติกิจกรรมที่ครูยกตัวอย่างมาให้ ทั้งสามกิจกรรมนี้ได้นะครับ อลองทำดูแล้วก็ลอง เทียบลองวัดคะแนนตัวเองดูว่านักเรียนนั้น สามารถทำได้อยู่ในเกณฑ์อะไรนะครับ หากนักเรียนคนใดทำได้อยู่ในเกณฑ์ต่ำหรือว่าต่ำมากก็ให้พัฒนาตนเอง พัฒนาตัวเองอยู่สม่ำเสมอนะครับ หมั่นออกกำลังกายและก็รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ จะช่วยให้เรานั้นมีสมรรถภาพทาง กายที่ดีขึ้นได้นะครับ
อ่าหลังจากที่เรานะครับได้เรียนไปสองหัวข้อในวันนี้นะครับจะเหลืออีกหนึ่งหัวข้อนะครับเราจะเรียนในสัปดาห์ถัดไปนะครับวันนี้เรียนไปสองหัวข้อ หลังจากที่เรียนเสร็จแล้วนะครับครูจะให้นักเรียนนะครับทำแบบฝึกหัดท้ายบทนะครับกิจกรรมท้ายบทนะครับ ในหัวข้อที่หนึ่งนะครับหน้าหนึ่งร้อยสามนะครับ หลังจากที่นักเรียนนะครับทำเสร็จแล้วนะครับให้ถ่ายรูปนะครับส่งในกลุ่มไลน์เหมือนเดิมนะครับย้ำส่งให้ตรงอัลบั้มนะครับส่งภายภายในวันที่ครูกำหนดนะครับเดี๋ยวครูจะเช็คในกลุ่มไลน์ให้นะครับ วันนี้ครูก็มีเนื้อหาที่จะสอนเพียงเท่านี้นะครับอ่าอีกอย่างหนึ่งนะครับอย่าลืมเขียนชื่อ เลขที่แล้วก็ ชั้นนะครับว่าเราอยู่ป สาม ทับอะไรนะครับให้ชัดเจนนะครับแล้วก็ให้ตรงอัลบั้มที่ครูสร้างไว้ด้วยนะครับอ่าวันนี้ครูก็มีเนื้อหาที่จะสอนเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับในหัวข้อที่เหลือครับสวัสดีครับ